โอเคปุ๊บ เรามาอีกหาดหนึ่ง เอ๊ะป้ายหาดหาดนี้อยู่ไหนนะ อันนี้ชื่อหาดทรายหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะครับแต่บรรยากาศก็ จะมีทางด้านเหมือนจะเป็นรีสอร์ทอยู่ด้านนู้นนะ แล้วก็มีโฮมสเตย์นะครับมีอุปกรณ์ ความสะดวก และที่สำคัญน้ำก็ใสด้วย ตรงนี้ก็วิวดีนะมีกังหันลมตรงนี้
เออมันมีที่ไปกังหันด้วยนะ
แล้วก็คนก็น้อยนะฮะ แต่ก็ยังมีหมาอยู่อ่ะมันก็อันตรายนะสำหรับ ที่เราจะต้องอาบน้ำลุกขึ้นมาเก็บของ ตอนมีแรงไม่เท่าไหร่นะตอนไม่มีแรงเนี่ยมัน มันก็ยังไม่เหมาะเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวผมจะตัด เป็นภาพบุคคล อีกทีหนึ่งนะครับ นะอันนี้ก่อนนะ แล้วก็ ถึงหาดนวลอีกแล้วนะครับ ที่ผ่านมาก็น่าจะสามหาดละ เท่าที่เราขับมานะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ริมทะเลอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับหาดนวลนี้ โอเคนะ เรามาแล้วนะครับที่หาด เฮ้ย ไป ออก นี่ก็เป็นที่หาดนวลนะครับผมก็ลงมาครึ่งตัวแล้ว ก็เป็นหาดที่น่าเล่นจริงน้ำใสแล้วก็ไม่ลึกนะ แล้วก็กว้างดีครับสงบดี คนส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะมาเล่นที่นี่นะ มาเดินชมซะหน่อย บรรยากาศ โอ้เขามีแบบ รีสอร์ท ติดทะเลด้วยอ่ะแบบ ดูดีเลยอ่ะ โอ้ ว้าว เฮ้ย โอเค ยังไงเดี๋ยวเราจะไปต่อกัน หาดหน้านะครับ ว่าเจ้าถิ่นค่อนข้างแรงนะ โอเค ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปหาดไหนต่อนะ ไม่ต้องมองเลยไป เดินนำหน้าเลย โอเคเดี๋ยว ผมตัดแค่ตรงนี้ก่อนฟุ๊บเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ กลับมา <laughs> เล่นหน้าบ้านนะฮะ
นั่งตรงไหนได้บ้าง
หาดอะไรนะ ชื่อหาดว่า
นึกไม่ออก
ไม่ออกนะ
นั่งตรงนี้ก็ได้
ถ้าเป็นหาดตาแหวงนะครับ ไม่ได้ทักเรา เย้ก็เป็นหาดที่เราสงบเงียบและไม่มีคน <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ สงบเงียบแล้วไม่มีหมา
แต่เขาเห็นมันมีตีนหมา
ก็ยังโชคดีที่เออเราก็ยังไม่เจอตัวมันนะสงสัยแดดจะแรงหมาก็เลยไม่ออกมาหรือเปล่า
ทำอะไร
เยี่ยว
อ๋ออ๋อนึกขี้
ก็ เราต้องไปเล่นในตรงที่เขากั้นไว้หรือเปล่า ไหมไม่ต้องใช่ป่ะ
ไปกัน ไปเถอะเดี๋ยวไป
อืม ก็เนี่ยนะครับ
เดี๋ยวนู้นไปละ ไปดูนู่นก็ได้ปะ
ไปไปไปโอ้โหดีดเลยนะครับ โอเค วิวเนี่ยเราถ่ายมาสองสามรอบแล้วที่เนี่ยยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายแบบ อ่าแบบ มุมมองบุคคลที่หนึ่ง ดูซิว่ามันจะสวยขนาดไหนกันนะครับเรามาลองดูกัน